นะครับนะกาเพื่อไทยกับภูมิใจไทยครับพวกคนจนเนี่ยส่วนใหญ่กาเพื่อไทยกับภูมิใจไทยส่วนคนชั้นกลางอย่างผมนี่ก็ เลือกพรรคสีส้ม ชอบคนชอบพรรคส้ม นะครับส่วน คนที่ลำบากทั้งหลายเนี่ยพวกนี้คือกาเพื่อไทยกับภูมิใจไทยสองพรรคนี่แหละ ยังไงก็เขาก็เลือกคุณไปแล้วนะ นะครับนะคุณก็ดูเขาด้วยเนี่ยคนยากคนจนเนี่ยเพื่อไทยกับภูมิใจไทยสองพรรค ตอนนี้ก็เริ่มทะเลาะกันหน้าดูทั้งเพื่อไทยกับภูมิใจไทยอ่ะนะครับนะ นะครับตอนหนักเลยนะตอนนี้เพื่อไทย นะครับก็ตรวจสอบสนามกอล์ฟกันอะไรต่างๆกันนะ สนามสนามเอ่อเขากระโดงบ้างละบุรีรัมย์บ้างละสนามกอล์ฟบุกที่สปก.บ้างละสนามกอล์ฟที่ธรณีสงฆ์ทั้งนั้นน่ะ ทำไมสนามกอล์ฟมันชอบไปอยู่ที่สปก.กูไม่เข้าใจนะทำไมต้องเป็นที่ธรณีสงฆ์ไหม เอ่อทำไมสนามอ่าบางสิ่งบางอย่างสนามกีฬาต้องเป็นเขากระโดงที่การรถไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็วันๆนี้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย นะสวตอนนี้กับกับ DSI นี่ก็ซัดกันน่วม สวบอกถ้าทวียังไม่หยุดนะ DSI ไม่หยุดนะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับจะอภิปรายถอดถอนหมดนะ ทั้งทวีสอดส่องแล้วก็อธิบดีนะครับสวขู่เลยนะ มาตรวจสอบพวกฉันได้ยังไงเออคือพูดง่ายมาตรวจสอบกูได้ไงกูเป็นใคร นะเป็นอำนาจนิติบัญญัตินะครับจุกรูฟังแล้วผมก็ฮานะเขาบอกเขาเป็นอำนาจนิติบัญญัติเขามาโดยถูกต้องทำเพื่อชาติบ้านเมืองมากล่าวหาพวกข้า เป็นพวกอ้างยี่ซ่องโจร ฟอกเงินองค์กรอาชญากรรมได้อย่างไรทวีสอดส่อง เจ้าอย่าสามหาว อธิบดี ดี เอส ไอ อย่าสามหาวมาตรวจสอบพวกข้า ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับนะครับเจ้ามาตรวจสอบข้าได้อย่างไร เมื่อเจ้าตรวจสอบข้าข้าจะอภิปรายเจ้า เพราะเจ้าละเมิดจริยธรรมร้ายแรง ไม่มีใครตรวจสอบข้าได้ ในแผ่นดินไทยเขาเรียกพวกข้าว่า พวกสวสีน้ำเงิน ใครจะทำอะไรข้าได้ พรรคการเมืองใหญ่ร่วมรัฐบาล สีน้ำเงินก็พวกเดียวกับข้า ไม่ชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอำนาจของพวกข้าพวกสีน้ำเงินมันก็จะหมดไป กลางค่ำกลางคืนข้าข้าก็ร้องเพลงเต้นรำกันตักบาตรร่วมขันทำบุญร่วมชาติ เงินของใครนะก็เงินภาษีภาษีใครอ่ะก็ภาษีพวกกูนี่แหละ นะครับสบายครับ ไปไหนมาไหนก็เรียกว่าผู้ทรงเกียรติ ท่านสวผู้ทรงเกียรติ ทวีสอดส่องและอธิบดี ดี เอส ไอ เจ้าเป็นใคร เจ้าอย่าสามหาวมาตรวจสอบพวกข้า นะครับจะกล่าวหาว่าข้าเป็นซ่องโจรได้อย่างไร กฎหมายเก่าๆโบราณอย่ามาเวียงแห จัดการกับข้า อธิบดีและทวีสอดส่องเจ้ารู้อยู่แก่ใจว่ากฎหมายพวกนี้เป็นกฎหมายเวียงแห นะครับดังนั้นพยานหลักฐานเจ้าไม่มี เจ้าจะเอาอำนาจมาจากไหนตรวจสอบข้า <laughs> ข้าคือสวสีน้ำเงินจุกรู ในโลกนี้ไม่มีใครตรวจสอบข้าได้มีแต่ข้าจะตรวจสอบพวกเจ้า นะครับดังนั้นบรรดาสวสีน้ำเงินก็เริ่มกระบวนการในการอภิปราย พี่ทวีสอดส่อง นะครับแล้วก็อธิบดี ดี เอส ไอ ตอนนี้ก็ชิบหายกันแล้วก็โดนตรวจสอบแล้ว นะพอโดนตรวจสอบทวีสอดส่องและ ดี เอส ไอ ครับพอโดนปุ๊บเนี่ยครับ นะพยานหลักฐานแม่งก็หลุดรั่วออกมาเต็มไปหมดเลยแม่งมีผู้เกี่ยวข้อง หนึ่งพันสองร้อย คน นะครับมีรายชื่อหนึ่งร้อยสามสิบแปดสวอยู่ในโพย นะมีคลิปขณะกำลังจะหัวกันมีหลักฐานโอนเงินมีเส้นเงินนะมีทั้งนครสวรรค์มีทั้งปทุมธานีนครนายก มีทั้งอยุธยานครศรีธรรมราชอะไรอะไรไอ้แม่งมาบานเลยตอนนี้ พยานหลักฐานหลุดกันเต็มไปหมดเลย ดี เอส ไอ บอกไม่ได้หยุดไม่ได้หลุดจากเราแล้วครับ นะครับนะส่วนใหญ่เวลาทะเลาะกันแล้วปุ๊บเนี่ย พออีกฝ่ายหนึ่งบอกไม่มีหลักฐานอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไงก็จะมีคลิปหลุดครับ เหมือนตำรวจเวลาเขาจับคนร้ายนะขนาดจับกุมอะไรต่างเนี่ยโอ้โหแม่งเหมือนถ่ายทอดสดเลยเหมือนหนังใน Netflix เลย ตำรวจประเทศไทยนะครับเวลาไปจับคนร้ายที่ไหนสังเกตพอจับเสร็จปุ๊บคลิปหลุดเลยขณะจับกงจับกุมนะ พอไปถามตำรวจเอ่อ ท่านได้ปล่อยคลิปหลุดอ๋อผมไม่ทราบเลยครับ แม่งไม่มีใครยอมรับหรอกประเทศไทยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นสังคมแบบเขาเรียกอะไร นะสังคมแบบแปลกๆไปอย่าง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคลิปก็หลุดเยอะแยะนะไม่รู้ว่ามาจากไหนทวีก็บอกกูไม่รู้อธิบดี ดี เอส ไอ ก็กูไม่ทราบ นะครับเพราะก็ติดนิสัยใครลุงป้อมไง ลุงป้อมว่าไงครับไม่รู้แล้วพรุ่งนี้ลุงป้อมไปไหนไม่รู้นาฬิกาเป็นของใครอ่ะของเพื่อนแหวนน่ะของแม่ <laughs> นะครับก็ติดติดโรคมาจากโรคลุงป้อม คือถามหาอะไรกูไม่รู้อย่างเดียวไม่รู้ ไม่รู้ ลุงเอ่อลุงชื่ออะไรไม่รู้ ลุงมีเมียกี่คนมีแฟนกี่คนอ๋อไม่รู้ไม่รู้นะครับเห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็จะสัมภาษณ์ลุงป้อม ถามลุงป้อมมีแฟนกี่คนไม่รู้ไม่รู้ แล้วคนนี้ใช่แฟนลุงป้อมไหม นะที่กระทรวงเกษตรเข้าไปตรวจสอบหวานใจหวานใจใช่ของลุงป้อมไม่รู้ไม่รู้ นะครับนะแล้วมีการบุกรุกที่สปกไหมไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลยอย่าถามกูไม่รู้เรื่องรู้จักสามารถไหมสามารถอ่ะตัวเนี้ย ไม่รู้สามารถอยู่ไหนในคุก สามารถเป็นใครไม่รู้ใครเหรอสามารถนะครับ คือลุงป้อมเนี่ยแกเป็นคนฉลาดเพราะบอกว่าไม่รู้ปุ๊บแกไงไม่มีคำถามต่อมาเพราะฉะนั้นใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะ นะครับแล้วตอนนี้แม่กระแฉกันไประหว่าง DSI เนี่ย กับสวเนี่ย ผมอยากให้แฉกันหนักๆทวีบอกไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนะครับวันที่หกนี่แหละครับนะก็ต้องมีมติแล้วรับไม่รับยังไงต่างๆแต่ผมอยากให้ให้ทาง DSI นะนะครับออกหมายเรียกพวกสวพวกเนี่ยมาดำเนินคดี และถ้าเกิดสมมุติมีการฮั้วจริงนะเอามันติดคุกให้หมดเลย ติดคุกแล้วห้ามเยี่ยมห้ามประกัน ห้ามร้องเพลงในคุกนะตักบาตรร่วมขันอะไรต่ออะไรเนี่ยห้ามเพลงนี้ห้ามเลย ให้มันร้องเพลงอื่น นะเพลงงานศพเพลงอะไรก็ว่าไป ธรณีกันแสงอะไรก็ว่าไปให้มันร้องเปลี่ยนเพลงใหม่ ตื้อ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  อะไรอย่างนั้นไปนะครับถ้าสมมุติเขาทำผิดจริงนะจับติดคุกแล้วค้านประกันนะสวสมมติทำผิดจริงอ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงินองค์กรอาชญากรรมเนี่ยพี่วี พี่วีจัดให้หนักเลย ถ้าเขาทำผิดจริงนะแต่ถ้าไม่ไม่ทำผิดจริงก็อย่าไปใส่ร้ายเขา นะครับนะช่วย support เขาด้วยผู้ชายคนนี้ต้องการการ support เห็นเห็นพวกสวเขาบอกอะ support ผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับนะแต่ถ้ามันทำผิดนะมันฮั้วฮั้วฮั้วประมูลสวอะไรต่างๆนะ จัดให้หนักนะห้ามเยี่ยมห้ามประกันนะครับ นะครับนะห้ามเยี่ยมแล้วก็ให้ขังเดี่ยวเลยถ้าสมมุติว่าอ่าเป็นการฮั้วสสเนี่ย นะ นะมาตราร้อยสิบหกอ้างยี่ซ่องโจรองค์กรอาชญากรรมอะไรเอาให้หนักเลยนะห้ามเยี่ยมเลย แล้วก็เอาไว้ถึงตัวการใหญ่นะเขาบอกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ยคนอยู่ในกระบวนการ นะ DSI ทวีบอกว่าเนี่ยพวกนี้หลักฐานจริงทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คนคนวงการ คนคนวงการเนี่ย ไม่รู้ว่าสาวไปถึงหัวหน้าพรรคหรือเปล่า นะครับนะสาวไปถึงหัวหน้าพรรคหรือเปล่านะครับ นะหรือว่าเลขาธิการพรรค นะครับตัวการใหญ่ยังไงจับติดคุกให้หมดนะ อย่าไปเป็นมวยล้มต้มคนดูนะ DSI เนี่ยผลงานก็มีอยู่แล้วตอนนี้มีผลงานมีอยู่คดีเดียวเนี่ยเท่าที่ผมติดตามข่าวนะ DSI เนี่ยเขาเรียกว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษผลงานเด่นชัดก็คือสอบสวนคดีแตงโมเนี่ยแม่งทุกวัน ผมก็ไม่รู้ว่า DSI เนี่ยมีคดีอื่นบ้างไหมเห็นวันๆแถลงข่าวแต่แตงโมแตงโมเห็นแต่เพื่อนผมเดินทางไปที่นั่นเรื่อย นะเปิดทีวีเปิดมือถือมาเอ้าอัจฉริยะอีกแล้วอ้าวนะ นะครับอ้าวคนนั้นคนนี้อะไรต่างเนี่ยเนี่ยตอนตอนนี้สังคมก็เลยถามว่า DSI เนี่ยทำอยู่คดีเดียวไงคดีแตงโมอ่ะ บุคลากรเนี่ยมาทำจากคดีเดียวหรือเปล่ามีคดีอื่นไหมไม่เห็นมีแถลงข่าวเลย นะเออมีแต่คดีแตงโมทุกวันเลย นะยังไงทำคดีอื่นบ้างนะครับท่านทิบดีจุกรูกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ทำแต่คดีแตงโมอย่างเดียวเอาคดีอื่นบ้าง นะครับไปทำคดีอื่นบ้างพี่น้องประชาชนก็ไปแจ้งแชร์ลูกโซ่ฟอกเงินพนันออนไลน์อะไรต่างๆไปไปทำบ้างนะไม่เห็นมีแถลงข่าวผลงานคดีอื่นมีแต่แตงโมทุกวันเลย ฝากด้วยฝากด้วย นะเออเข้าใจว่าเรตติ้งมันดียอดวิวดีแต่ว่าลองดูคดีอื่นบ้างนะจุกรูนะครับ ได้นะครับ ก็ดูระหว่าง DSI กับสวนะใครจะร่วงทวีสอดส่องจะโดนถอดถอนไหม นะทวีสอดส่องจะเอาพวกสวร่วงไหม ถ้าทำผิดก็เอาแม่งติดคุกไปแล้วก็เอาเงินคืนถอดยศถอดเครื่องราชนะไอ้พวกนี้เนี่ย นะครับนะนะครับถ้าทำผิดนะถ้าถ้าไม่ทำผิดก็อย่าไปรังแกเขา นะครับเป็นไงอ่าพี่เดก็เล่าให้ฟังนะฮะ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรก็ถามได้บ้านเมืองเราแม่งเยอะแยะ นะมีข่าวสารมีอะไรก็ส่งมานะผมจะได้พูดได้อะไรที่เตือนภัยให้กับประชาชน ความรู้ทางกฎหมายที่พี่เดให้เนี่ยมีประโยชน์ก็เอาไปใช้ ป้องกันตัวเราเองหรือปรึกษาทนายใกล้บ้านได้ นะพี่เดก็ให้ความรู้แม่งทุกวันน่ะใครดูแล้วพี่เดได้แม่งจัดรายการเข้าท่าเข้าทางก็ส่งไวน์ไปสักขวด ไม่ใช่นั่งดูแม่งเฉยๆไวน์เวยไม่ส่งมาเลย นะคนจัดรายการแม่งก็เปรี้ยวปาก จัดนานๆเข้าลงแดงแดกไปแล้วนะครับเพราะนั้นก็ฝากนะฮะ แต่พี่เดเขาจัดรายการดีก็ส่งไวน์มา ตีนเตินไม่ต้องส่งมาด้วยนะครับนะนะครับนะก็รายการเราก็อยากจะได้กลุ่มผู้ฟังผู้ชมใหม่ๆคนที่สร้างสายทำมาหากิน นะไอ้พวกรับจ้างวันละห้าร้อยมาด่าผมก็หยุดเถอะไปด่าคนอื่นบ้างเลยนะไปเติมเงินก่อนค่าแรงแม่งแพงของแพงมึงขอขึ้นไปเจ็ดร้อยแล้วกัน บางคนแม่งรับจ้างมาด่าพี่เด นะเออเพจอวตารจนพี่เดจำได้แล้วใหม่ๆก็บล็อกไปตอนนี้ปล่อยแม่งไปฮะ บางคนส่งมาบอกพี่เดปลดบล็อกผมหน่อยฮะ เพราะว่าเขาจ้างผมวันละห้าร้อยเนี่ยมาด่าพี่เดเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาเขามาตรวจดูแล้วพี่เดบล็อกผมไปเนี่ยผมก็ขาดรายได้ ผมก็ปลดบล็อกไปหมดก็ให้มันด่าไป ก็ด่าวันเว้นวันก็ได้ไม่ต้องด่าทุกวัน รับห้าร้อยมึงไปขอขึ้นเขาเจ็ดร้อยแล้วกันมาด่าเดชาเนี่ยกูพูดเรื่องจริงเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชน แล้วก็จะมีการอภิปรายซักฟอกนายกเนี่ยอย่าไปปอดแหก นะฝาก นายกคุณหนูอิงอย่าปอดแหกสู้เขาเลยไม่ต้องกลัวครับเตรียมท่องเตรียมอะไรนะครับไม่ใช่มือไม้สั่นพับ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 นะนะครับ นะเวลา เวลาเขาซักถามอะไรเรื่องครอบครัวแล้วไม่ต้องไปอ่านโฉนดไอผงไอแพดวางไว้บ้าน ไม่ต้องใช้หรอกอนุทินยังบอกเลยพรรคเขาเนี่ยมันจำเป็น นะเออไม่จำเป็นต้องใช้ iPad หรอกเราการศึกษาจบจุฬาจบอังกฤษมาโหพูดเท่จบสูงเลยจะพูดอะไรต้องนั่งอ่านผิดๆถูกๆหรือถอนก็เป็นรื้อเถา นะครับ นะเราเป็นคนไทยเราศึกษาหาความรู้อะไรหน่อยเราเป็นนายก นะครับถึงแม้เราจะเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราเป็นนายกเราต้องตอบคำถามเราเองไม่ใช่อ่าน iPad ยังผิดๆถูกๆแล้วปับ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 นะครับหาความรู้ แล้วเวลาตอบคำถามนักข่าวอย่าทำเป็นเรื่องเล่นไปหมด เดี๋ยวเขาจะมองว่าเฮ้ยนี่มันประเทศชาติเป็นสนามเด็กเล่นนายกเป็นเด็กเล่นไป นะพูดไปหัวเราะไปกิ๊กกักกิ๊กกักเอ่อลื้อเถาก็ลื้อถอนกิ๊กกักอะไรกันคืออย่าอย่าไปสนุกสนานมาก เข้าใจว่าเรายังเป็นเด็กอยู่แต่ว่าอย่าลืมเราเป็นนายกของประเทศไทย ในภาวะที่บ้านเมืองแม่งโคตรตกต่ำอัตราการเจริญเติบโตลังท้ายไม่มีหาอะไรสู้เขาได้เลยประเทศเราเนี่ยอาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมืองยาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าไม่แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยแล้วประเทศเราอะ นายกก็ต้องไปทำการบ้านบ้างไหนๆก็เป็นนั่งร้านให้กับคุณพ่อ นะครับเราก็ต้องแสดงวิสัยทัศน์ว่าเรามีสติปัญญา มีความรู้มีวิสัยทัศน์พอที่จะแก้ปัญหาประเทศ นะผมเองในฐานะคนไทยก็จะรอดูนะครับ ว่าอ่ายี่สิบสี่มกอะไรอ่ามีนาเนี่ย นะครับจะมีปัญญาในการ นะวันเดือนมีนาจะมีปัญญาในการตอบไหม นะไม่ใช่ว่าเขาถามเรื่องของเราส่วนตัวเราเราจะไปให้คนข้างบ้านมาตอบได้ไง นะนะครับแล้วก็ไอ้องครักษ์พิทักษ์หนูอิงเนี่ยก็อย่าอย่าปอดแหกกันมากนัก นะครับอย่าปอดแหกกันมากนักให้เขาอ่าอ่าซักฟอกให้เต็มที่จะไปกลัวอะไร นะยกเว้นว่าเราเราปอดแหกเราไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยเราก็เลยกลัว นะไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องพิทักษ์ก็ไม่ต้องเอาเอาหน้าเอาใจสอพรกันเยอะฝากรัฐบาลอย่าไปสอพรเยอะ นะ นะแล้วก็ปล่อยให้หนูอิงเขาเนี่ยเขาแสดงบทบาทเลย นะครับแล้วก็เวลาอ่านอย่ามือไม้สั่นปับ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 กระดาษอย่าอ่านสับหน้านะเดี๋ยวแม่งกลายเป็นคนละเรื่องไป นะครับเราต้องมีสติปัญญามีสมองรอยหยักอะไรเป็นของเราเอง นะครับลุงตู่แกยังไม่ต้องมาอ่านเอ่นเลยเลย ดูลุงตู่เนี่ยแปดหมื่นสี่พันเซลล์อะไรของแก นะครับหรือจะเอาวิธีการแก้ปัญหาลุงตู่ก็ได้นะน้ำท่วมก็เลี้ยงปลา นะหมู หมูแพงก็ไปแดกไก่ไก่แพงก็ไปแดกปลาถ้าแพงหมดก็ไม่ต้องแดกจบนะครับดีไหมครับก็แล้วแต่นั้นนโยบายก็แล้วแต่จะจะเอาแบบไหนก็ว่ากันไป พี่น้องประชาชนเขาก็ดูกันอยู่ นะครับนะแต่งานนี้ถ้าเกิดสอบไม่ผ่านแม่งก็จบแล้วเป็นจบแล้วตระกูลชินวัตรนะพรรคประชาชนเนี่ยเขารอ จัดเต็มที่ชั้นสิบสี่ นะครับนะศาลจำคุกไม่นอนคุกมานอน มานอนอ่าอะไรโรงพยาบาล นะชั้นสิบสี่ นะปัญหาครอบครัวการครอบงำกิจการสติปัญญาไม่เป็นตัวของตัวเองไร้ซึ่งภาวะผู้นำเป็นนั่งร้าน ผลประโยชน์ทับซ้อนโอ้โหแม่งบานเลย มิจฉาชีพอุยกูโอ้โหตายเลยปัญหาแม่งรอบด้านเกาะกูดอีกวันนี้มีข่าวมานะพวกเขมรแม่งไปประท้วงที่ไออะไรเกาหลีบานตายหาปัญหารอบทิศค้าขายแย่เศรษฐกิจตกต่ำส่งออกสู้ไม่ได้ไอ ประธานาธิบดีทำขึ้นกำแพงภาษีอ่าเอาสินค้าจีนทั่วเมืองนะตายอย่างเดียวยาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าโอ้โหปัญหาแม่ง ตลาดหุ้นตกย่ำแย่ที่สุดในโลกตายผมดูแล้วเอาไงดี
หน้าเนี่ยใน
อะ ฟังแล้วกูเหนื่อยแท้แล้ว โอ้โหตายรัฐบาลชุดนี้แม่งจะไปไหวไหมเนี่ย พี่น้องครับ เออ โอ้ยังไงกันเนี่ยประเทศเราเนี่ยมันแย่ไปหมดทุกอย่างอะ อะไรจะอะไรทุจริตคอร์รัปชันจิ้มไปตรงไหนแม่งก็โกงโกงโกงไอ้นี่โรงพยาบาลอะไรทหารอะไรเงี้ย เนี่ยรายงานวันนี้ก็บอกอ้าวพบแล้ว อ้าวมีการ อะไร โอ้โหโรงพยาบาลโกงตั้งแต่พยาบาลจนหมออะไรเนี่ยโรงพยาบาลทหารแห่งหนึ่งอะนะครับนะโอ้โหหนักเลยนะ โจรผู้ร้ายควงปืนชิงทองล้านทองนะครับโอ้โหดูบาเลยครับ ปล้นแม่งก็วันแสกๆกวาดทองรูปพรรณเป็นร้อยบาทโอ้โหดูข่าวดูอะไรแล้วมันเป็นไงเนี่ยแม่สอดเนี่ยดูเนี่ยปล้นกันที่หายทองปงทองปลอมก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นก็อย่าไปใส่เลยแหวนเพชรแหวนทองอะไรต่างๆนะอวดร่ำอวดรวยเดี๋ยวตายหาบาด ปาดคอเสียชีวิตเนี่ยดูข่าวเนี่ยโอ้โห นะครับนี่อะไรเนี่ยยายาบ้าไอ้เขี้ยมลูกทรพีทาสยาฆ่าพ่อแม่เสียชีวิต จนมุมคาด่านตรวจสภ.เมืองนครปฐมยังให้การวกวนตำรวจตังไอ้อ่ารุดรับตัวดำเนินคดีไปไง เนี่ยเนี่ยแล้วคนติดยาไอ้คนบ้าเพราะยาเนี่ย เพิ่มขึ้นปีละแสนคนติดยาเพิ่มปีละล้าน นะครับรัฐบาลก็จับจะแม่งคนขายยาต้องไปดูแลคนเสพยาจะรักษายังไงมีสถานที่มีหมอมีเครื่องมือมี ยาไหมแล้วก็ไอ้พวกบ้าหลอนทุกวันเพิ่มปีละแสนเนี่ยตายรัฐบาลทำไงครับ นะเรื่องนี้ก็ใหญ่ นะครับด่วนผลสอบออกแล้วเอี่ยวทุจริตยาโรงพยาบาลออะไรอ่ะโรงพยาบาล องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับทำเป็นขบวนการพยาบาลยันหมอ จัดหกทีมจากลพบุรีขณะผอ.จ่อแจ้งความบก.ปปป.พรุ่งนี้โอ้โหนี่ครับเป็นไง นะทุจริตยานะครับขนาดยาแม่งยังโกงเลยอะ ประตูรั้วประตูหน้าบ้านก็ขโมยชิบหายแล้วต่อไปก็ไปไหนมาไหนต้องจ้างคนเฝ้าประตูหลังคงหลังคาแม่งก็ลื้อไปขายหมด นะฝาท่งฝาท่อหมาแมวเดินจับไปแกงกินหมด นะครับอาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมืองครับ จุกรูครับ นะครับนี่